ท่านผู้ชมคงได้เห็น เบื้องหน้าของพลายภูผา เรียนวิชาผู้นำไปหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้มาดูเบื้องหลังบ้างนะครับ ตัวที่เดินนำหน้านั้นคือพลายภูผานะครับ ส่วนของที่เดินตามก็จะเป็นแม่พังกับ น้องๆนะครับ ส่วนเป็นแม่พังของไหนอันนี้เราไม่รู้จักนะครับ เราเรียกว่าของนี้ก็คือเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ ที่คอยดูแลพลายภูผา ในวันที่มาเรียนหนังสือนะครับ มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นทูตวัฒนธรรม นี่คือการเดินทางของพลายภูผานะครับ ก็จะนำหน้าไปก่อนเพื่อให้รถลาที่วิ่งผ่านไปมา ได้รู้ว่ามีช้างป่า ทุกอย่างก็ปลอดภัยนะครับ พี่ภูผาทำงานได้อย่างดีทีเดียว และการเดินของภูผาให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ก็จะมีการทิ้งระยะห่าง เผื่อมีอะไรที่อยู่ด้านหน้าที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ถือว่าพี่ภูผาของเรา ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวนะครับ วิดีโอนี้เป็นช่วงเวลาก่อนที่ภูผาจะเจอกับพังแม่ด้วนนะครับ เป็นช่วงเวลาที่สถาบันการศึกษา กำลังจัดกิจกรรม แสดงความยินดีกับน้องๆนักเรียนที่เรียนจบนะครับ ข่าวว่าช้างหลายโขงก็มุ่งหน้าไปที่ สถานที่จัดงานนะครับ น่าจะเป็นทุ่งกวางอิมแพคนะครับ สถานที่แห่งนั้นมี ขนาดใหญ่เพียงพอที่จะบรรจุช้างได้ทั้ง ผืนป่าดงพญาเย็นนะครับ เสียดายปีนี้เขา ต่อเนื่องจากช่วงโควิด การรวมกลุ่มรวมโขงก็จะเป็นการรวมแบบ ขนาดย่อมๆนะครับ ไม่ได้มโหฬารมโหระทึกเหมือนกับปีที่แล้ว ก็มีการแบ่งโซนแบ่งกันอยู่ไม่ห่างกันมากนะครับ เพียงแต่ไม่รวมเป็นกระจุกเดียว ทำให้ช่างภาพที่ถ่ายภาพ ต้องเรียกว่าวิ่งกระจุยกระจายนะครับวิ่งลอกถ่ายภาพ มีข่าวว่าออกตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ก็ต้องรีบไปนะครับ ข่าวขำๆบางท่าน มีข่าวว่าช้างตรงไหนก็ไปตรงนั้นครับสุดท้ายก็ไม่ได้ จุดที่รอก็ออก จุดที่ออกก็เข้านะครับ นี่มาอีกชุดหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องกันมานะครับ เวลาอยู่ในป่าสิ่งอันตรายก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตเมื่อสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่าช้างโขงชุดแรก ออกไปไกลแล้วนะครับ จริงๆก็ยังมีตัวอื่นที่ยังหลงเหลืออยู่ในป่า อันนี้บางทีเราอาจจะอยู่ในวงล้อมของช้างได้นะครับ เมื่อเจอช้างโขง ก็ต้องให้คิดเสมอนะครับว่า อาจจะยังมีตัวอื่นที่ยังหลงเหลืออยู่อย่างเมื่อสักครู่นะครับ และบางทีเราก็เคยเห็น พี่พาย แอบด้อมๆมองๆอยู่ด้านหลังนะครับ เหมือนกับกำลังสะกดรอย เหมือนไม่ไว้ใจแฟนอะไรประมาณนั้นนะครับ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ ตอนนี้พลายภูผาของเรา ก็ได้จบการศึกษาได้อย่างสมบูรณ์นะครับ น้องๆหนูๆ ก็ให้ท่องไว้นะครับ รู้อะไรรู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล ปราชญ์โบราณท่านสอนไว้แบบนั้น ไม่ต้องเรียนเยอะก็ได้นะครับ ในความหมายไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้เรียนสูงนะครับ เพียงแต่สามารถที่จะเฉพาะเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็สามารถประกอบอาชีพได้นะครับ ให้คิดเสียว่า ลำบากวันนี้ จะสบายในวันหน้า แต่ช่างภาพของเรา มักจะพูดว่า ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้นะครับ